มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพรรี่ ไพรวัลย์ร่ายยาวหรือจะเลิกกับแฟนเด็กแล้วจริงๆ จู่ๆแพรรี่ ไพรวัลย์ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวถึงการยุติความสัมพันธ์นะคะ ทำเอาหลายคนจับตามองความรักกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างฟอร์ดว่าส่อแววจะล่มหรือเปล่า ซึ่งแพรรี่เองระบุว่าการยุติความสัมพันธ์บางทีก็ไม่ใช่เรื่องของการหาความผิดความถูก แต่เป็นเรื่องของการรู้สึกได้กับการไม่รู้สึกกับการไม่รู้สึกมากกว่า หรือว่าการรู้สึกไม่เท่ากัน หากการเริ่มต้นของความสัมพันธ์เกิดขึ้นเพราะว่าความสวยงามในบางอย่าง การยุติลงบางทีก็อาจจะไม่ได้หมายถึงการเลวร้ายหรือว่าความโศกเศร้าเสียใจเสมอไป การลดสถานะอาจหมายถึงการเลิก การหยุดการมีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นคู่ครอง แต่ไม่ได้หมายความว่าการตัดความปรารถนาดี ความหวังดี ซึ่งควรจะต้องเหลืออยู่ไม่ว่าในฐานะของคนเคยมีความรักต่อกันในอดีตหรือว่าฐานะของพี่น้องในปัจจุบัน ทุกคนควรได้รับความสัมพันธ์ที่เบาใจหรือว่าควรมีความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าทั้งเราและคนที่เรารักนั้นล้วนเป็นครั้งหนึ่งของความสุขตามระหว่างกัน ความพยายามที่ไม่สิ้นสุดกับปัญหาที่ถูกละเลยและการแก้ไม่เคยได้ ไม่ใช่ความรักความเหนื่อยเกินไปก็ไม่ใช่ ไม่ว่าจะทั้งกับเราหรือว่าคนที่เรารัก แพรรี่ ไพรวัลย์ร่ายยาวหรือว่าจะเลิกกับแฟนเด็กแล้วจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ